กต้องมีกล้องอยู่ไปตรงนั้นเลยไปตรงนั้นเลย จากข้างหน้านั้นไม่มีกล้องเดี๋ยวกล้องข้างหลังนี่เดี๋ยวเราจะไปลายทีนึง มาแต่ตอนนี้ผม ได้กล้องติดรถมา ที่ ที่บารุ่ยที่มันเลี้ยวเข้าบารุ่ยนะ
ยิงเลยใช่ไหม
ยิงเลยครับ
อืมอืมอืม
ยิงได้
ตอนนี้เวลา 19:22
แกครับยิงครับประมาณ40
ไม่รู้กล้องนี้
ช้าแกไม่ได้แค่
ส้นไม่รู้ว่าเวลามันถูกต้องไหม
อ๋อแกตามไปไกล
ไม่แกขับช้าๆแกคลาดแต่รถ
เฮ้ยมันเลี้ยวกันไป
ครับ
ไม่อยากไปถึงนู่นที่อ่ะ
ไม่
มันคาบาลุย
ฮะ
คาบาลุย
อ๋อมันเลี้ยวตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ถึงกับไปสวนเล่นจะแยกครับ
มันได้แต่แกตกใจจังไงเนี่ยนะแกว่ามันไปอยู่เทินเตือน
ก็เนี่ยตอนเดี๋ยวเลี้ยวยูเทิร์นเถอะ
เนี่ยต่อเดี๋ยวมันยูเทิร์น
อ๋อมันเลี้ยวก่อนใช่ไหม
ครับ ออกทางลงอีกที่เราออกเมื่อกี้นะ
ไม่เน่นแต่ ก็ไฟมันใหญ่เลย
ครับ
แกตามไกลเลย
ยิงไม่ใกล้
มาเก็บไม่ได้ตังค์ใหญ่อีกไอ้ท่าน
อืม
บอกว่ารถยนต์กับรถเครื่องนี่
โอ้ยจังหุ้มไหมใช่ป่ะ อะไรเป็นข้อความจากหุ้มไหม
เนี่ยเรื่องแกมาหย่อนนี้นี่ก็ทางเลย
เนี่ยนี่ นี่ฮะ เนี่ย
เป็นไม่เข้าอย่างบาเลย
เดี๋ยวคาบาลุยใช่ไหม
ครับมาด้วย
ถึงกับแกจอดบอกทหาร
ได้ละปิดแล้วไม่กดเกียร์มันเราออกเกียร์มันกลับมาเลย ถึงไหนก็ไม่